เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ วันนี้เนี่ยโรงเรียนเปิดเทอมได้แล้วให้เด็กๆสามารถที่จะเรียนได้แบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นอกเหนือจากนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้สามารถเปิดการแข่งขันกีฬาได้แบบมีผู้ชม ในขณะที่ขนส่งสาธารณะสามารถที่จะให้บริการได้เต็มความจุมาตรฐานนะคะ ท่านพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.ในฐานะประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ความเห็นชอบอนุมัติให้ผ่อนคลายการบังคับใช้กฎหมายสำหรับกิจกรรมที่ได้เปิดดำเนินการแล้วในช่วงที่ผ่านมาเพิ่มเติม คือให้โรงเรียนสถาบันการศึกษากว่า สี่พันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ เปิดเรียนเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องสลับวันเรียน และให้มีการแข่งขันกีฬาแบบมีผู้ชม รวมถึงอนุมัติให้ระบบขนส่งสาธารณะทั้งทางบกและทางน้ำมีจำนวนผู้โดยสารได้เต็มความจุตามมาตรฐานของพาหนะ ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป แต่ทั้ง สาม เรื่องต้องเป็นไปตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดนะคะ นอกจากนี้ก็มีมาตรการผ่อนปรนเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ อนุญาตให้ลงจากจีนเดินทางเข้ามารับซื้อผลไม้ในประเทศไทยเพื่อส่งออกได้ แต่ต้องผ่านการตรวจคัดกรองโรคก่อนเข้าประเทศ และต้องเข้าสถานกักกันโรค สิบสี่ วัน ส่วนการขยายระยะเวลาการเปิดสถานบันเทิง จากเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็น สองนาฬิกายังไม่ได้พิจารณานะคะ ข้อสรุปทั้งหมดนี้จะนำเข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ